เด็กๆพูดฟังให้ดังๆสิคะ ให้คนอื่นได้ยินเลย อ่ะคำขวัญวันเด็กว่ายังไงคะ รู้คิด รอบ โอเคค่ะ จำได้ไหมคะ
จำได้
เดี๋ยวตอนบ่ายจำให้ได้นะ เดี๋ยวตอนบ่ายเราไปจับของขวัญ เดี๋ยวคุณครูท่านอื่นถาม รู้จักคำขวัญไหมตอบได้ไหมคะ ตอบได้ไหมคะ ลองตอบสิคะคำขวัญว่ายังไงคะ โอเค เก่งมาก สำหรับกิจกรรมวันนี้ กิจกรรมวันนี้เป็นใบงาน เป็นใบงานให้เด็กๆระบายสี นี่มีเด็กสามคนเล่นของเล่น เป็นวันเด็กแห่งชาติ แล้วมีจุดปะเขียนคำขวัญ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม ให้เด็กๆเอาดินสอเขียนตามจุดนะคะ แล้วระบายสีให้สวยงาม เข้าใจไหมคะ ไม่ต้องรีบระบายสวยๆ ใครระบายสวยครูมิ้วมีรางวัลวันเด็กให้ด้วย เดี๋ยวจะดูนะว่าใครจะระบายสีสวย เอาสีระบายตรงไหนคะ เอาสีระบายตรงไหน เอาระบายตรงรูปภาพ เอาสีระบายตรงรูปภาพ แล้วเอาดินสอเขียนตรงนี้ เอาดินสอเขียนตามรอยเขาตรงนี้ เข้าใจไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะให้ไปนั่งเขียนข้างนอก เดี๋ยวนี้ให้นั่งเขียนข้างนอก